แต่อย่าด่วนก่อน
ยังมีพระภิกษุบางรูปที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
กินสุกก่อนหาม
อืม
ใช้ความน่าเชื่อถือของตนที่ครองผ้าเหลืองหาประโยชน์ใส่ตน
อย่าด่วนก่อน ก็ด่วนก่อนไม่รับรอง
เช่นพระรูปนี้
บอกนะ
ที่รับตรวจดวงชะตา
ปีหน้าได้แต่ง
และรับสะเดาะเคราะห์ อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร
ก็ทราบจากญาติญาติอย่างเงี้ย ที่เขาเคยไปดูก็รู้มานานแล้วไง แต่เราไม่มีโอกาสพอดีมันมีโอกาสก็ลองไปดู
พอพอเข้าไปดูดวงนี้เขาเขาพูดกับเรายังไงบ้างครับ
เขาจะว่าดวงไม่ค่อยดีนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีปาน ก็ทายทักไปเหมือนที่ดูกันทั่วไปแหละ
การตรวจดวงชะตาของพระภิกษุรูปนี้เป็นการทำนายทายทักตามตำราดวงชะตาทั่วๆไป
การงานดี การงานไม่มีปัญหาเลย
ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่มาหาก็มักจะถามถึงเรื่องงานเรื่องชีวิตคู่เป็นส่วนมาก
แล้วคู่เราผิวขาวผิวดำ
บางครั้งก็มีการทักว่ามีไฟมีปานที่ไม่เป็นมงคลต้องทำการกระจัดออก ปล่อยเอาไว้ไม่ได้
เนื้อคู่เรานี่ผู้ชายรูปร่างสูงขาว
จะเป็นกาลกินีต่อตนเอง
มั่งคั่งไง
ส่วนพฤติกรรมเสื่อมเสียที่บังเกิดขึ้นได้แก่การสะเดาะเคราะห์หรือการกำจัดไฟที่ไม่เป็นมงคลให้กับสีกาด้วยวิธีอุตริพิสดารอีกด้วย
ก็เห็นคนมาดูหมอกันเยอะอะ แล้วพี่ก็ว่าเออเขาดูหมอเขาเป็น อะไรมาจากไหนที่มาดูหมออะไรเงี้ยเวลามีเด็กมามาซื้อบุหรี่คือเขาใช้บุหรี่แผ่นห้าของเก้าศูนย์นะนะแล้วพี่ก็บอกเขาว่าเอานึกยังไงให้พระองค์นี้ดูหมอเขาบอกเพื่อนแนะมาวัยรุ่นเยอะนะที่มาดูหมอ
หญิงสาวคนนี้ได้นำกล้องวิดีโอเข้าไปเก็บพฤติกรรมของพระภิกษุนอกรีตรูปนี้ถึงในกุฏิ ขณะประกอบพิธีกรรมอันไม่เหมาะสมกับเธอ หลังจากที่เธอได้เคยเข้าไปรับการตัดไฟด้วยพิธีพิสดารมาแล้วหนึ่งครั้ง และในครั้งนั้นเองที่เธอถูกชายอุบาทคนนี้ลวนลาม ภาพที่เธอบันทึกได้น่าเกลียดเกินกว่าที่เราจะนำมาเปิดเผยสู่สาธารณะได้ทั้งหมด ต่อจากนี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวของภาพเหตุการณ์จริงเท่าที่เราสามารถนำมาตีแผ่ให้ประชาชนได้รับรู้ ถึงการกระทำของคนที่ได้รับการนับถือว่าเป็นผู้เผยแผ่ศาสนาพุทธ
เนื้อคู่เรานี่ผู้ชายรูปร่างสูงขาว มั่งคั่งไง เปรียบเทียบกับพระเที่ยวของเราแบบนี้ สิ่งนี้เราคนทั่วไปกิน แต่เราอย่าด่วนซะก่อน เมื่อพระจะกินขายก็เลยว่าอะไร
เขาก็บอกว่าต้องทำพิธีนะ ต้องเอาแหวนทองมาครอบอะไรอย่างเงี้ย ที่ที่รู้ๆก็คือ มันยังไงอ่ะมันทำพิธีครอบอย่างเงี้ยครอบภายนอกอะไรเงี้ยที่รู้ๆมาคือไม่คิดว่าจะทำขนาดนี้
หลังจากทักว่าผู้เสียหายมีไฝในที่ลับ ต้องรีบเอาออก มิฉะนั้นจะนำความวิบัติมาให้ พระรูปนี้ก็แนะนำให้ทำพิธีตัดไฝ โดยพาผู้เสียหายเข้าไปประกอบพิธีอีกห้องซึ่งอยู่ติดกัน โดยให้คนอื่นๆรออยู่ข้างนอก พิธีกรรมอุบาทเริ่มขึ้นโดยให้ผู้หญิงคนนี้ปลดกางเกงลงมา และเลิกเสื้อขึ้นจนอยู่ในสภาพเกือบเปลือย
ตอนแรกเขาก็บอกว่า ให้ให้ถอดให้ถอดกางเกงก็นึกว่าแค่ให้ปลดขอแล้วให้เราเอาแหวนเข้าไปวางไว้ตรงส่วนที่มันมีปานใช่ป่ะ แต่มันไม่ใช่คือมันให้ถอดเลย ถามว่าผ้าคลุมไหมก็ไม่ให้เอาคลุม ตอนแรกก็คิดว่าเออ คงไม่มีอะไรอย่างเงี้ย แต่พอให้ถอดออกหมดอย่างเงี้ย ก็ความคิดก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่พระแน่เลย
เมื่อนำแหวนทองไปครอบบริเวณที่อ้างว่าเป็นไฟอัปมงคลเรียบร้อย พฤติกรรมเริ่มอุบาทขึ้นไปกว่าเดิม เมื่อหลืบศาสนาตนนี้ เริ่มใช้มือลูบไล้บริเวณของสงวนของผู้เสียหาย เมื่อผู้เสียหายเริ่มปัดป้อง มารศาสนาตนนี้ก็กระทำในสิ่งที่เธอไม่คาดว่าจะเจอกับตนเองทันที และเธอตกใจจนทนไม่ได้กับพฤติกรรมอุบาทที่เกิดขึ้นกับตนเอง หลังจากพ้นผ่านวินาทีวิกฤตมาได้ เธอรีบสวมเสื้อผ้าและออกมาจากห้อง ชักชวนเพื่อนๆออกจากสถานที่นั้นทันที
นะผู้เสียหายเกิดความกลัวก็เลยรีบใส่เสื้อผ้าแล้วก็วิ่งออกจากห้องนั้นมานะแล้วก็มาเล่าให้สามีแล้วก็ญาติญาติฟัง ซึ่งเมื่อปรึกษาญาติพี่น้องแล้วคิดว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นการกระทำผิดวิสัยวิวิวิสัยของสงฆ์ที่พึงจะกระทำได้นะครับ ซึ่งเกิดความเสียหายแล้วก็ปรึกษากันแล้วน่าเชื่อว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม จึงได้ตัดสินใจเข้าแจ้งความกับผม
หลังจากได้รับแจ้งความจากผู้เสียหาย เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำกำลังไปตรวจสอบวัดที่เกิดเหตุตามที่ได้รับแจ้งความทันที และก็ได้พบกับพระรูปดังกล่าวอยู่ในกุฏินั่นเอง
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย หืม
พระรูปนี้ยังปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ตำรวจแจ้งให้ทราบ เขาอ้างว่าเพียงแค่ดูดวงให้กับคนที่มาพึ่งพาเท่านั้น
แต่ที่วัดมันมีแยะนะ
มิได้มีการประกอบพิธีการอื่นใดนอกจากนี้
ที่วัดก็ปิดไปแล้ว
โดยที่ไม่รู้เลยว่าคำแก้ต่างของเขานั้น มันขัดกับภาพพฤติกรรมอุบาทที่ผู้เสียหายบันทึกเอาไว้ได้เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา
ผมดูให้เขา ว่าเขามีตรงนั้นตรงนั้น ผมบอกว่าแล้วแต่เรานะเราจะไปทำที่ไหนก็ได้นะผมก็พูด
ภาพพิธีกรรมและการกระทำอันไม่เหมาะสมผิดวินัยสงฆ์อย่างแรง เมื่อผู้เสียหายร่วมกับสามีบันทึกภาพเอาไว้ได้ จึงเป็นหลักฐานการทำความผิดครั้งนี้ได้เป็นอย่างดี
ก็จับเขาก็ลูบเหมือน ผู้หญิงผู้ชายส่วนมากที่เขาทำกันนั่นแหละ
ความรู้สึกตอนนั้นเราเราคิดคิดยังไงบ้างครับ
คิดกลัวเขาคิดว่าโดนเขาแล้ว
พี่ก็ไม่เคยสนใจพระองค์นี้แล้วพี่ก็ไม่เคยยกมือไหว้พระองค์นี้เพราะว่าพี่รู้มาว่าไม่เคยดีพี่ก็ไม่สนใจ
มันไม่ดีอะนะเป็นพระเป็นเจ้ามันก็มันก็รู้สึกไม่ดีแต่ว่าเราก็ต้องแยกแยะนะที่ดีก็มีที่ชั่วก็มี นะเราก็ต้องตัดเป็นนิ้วๆไปเลยจะไปรวมกันหมดก็ไม่ได้ว่าทางวัดเนี่ยนะ
ทำมานานหรือยังถาม
ผมทำมานานแต่ผมไม่เคยทำแบบนี้ครับ
ในที่สุดชายคนนี้ก็ยอมจำนนต่อหลักฐานที่แน่นหนาและรับสารภาพว่าได้ประกอบพิธีกรรมอุบาทนี้จริง แต่เขาก็ยังให้การว่า ทำพิธีกรรมนี้กับผู้เสียหายคนนี้เป็นรายแรกเท่านั้น แต่หากเราพิจารณาจากพฤติกรรมที่คล่องแคล่วแล้วแทบไม่น่าเชื่อเลยว่า นี่คือการกระทำของมือใหม่ ในที่สุดชายคนนี้ก็ได้พ้นสภาพจากการเป็นพระเพราะพฤติกรรมอันไม่เหมาะสมของเขา และถูกนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เรื่องราวครั้งนี้คงเป็นอีกบทเรียนสำหรับผู้ที่หลงเชื่อกับอำนาจลึกลับ ถ้าขาดการไตร่ตรองด้วยเหตุผลก่อนการตัดสินใจอาจทำให้ต้องทุกข์หนักยิ่งกว่าเดิม
มาผลนะ